สวัสดีจ้าพี่น้อง มามากินส้มนำยายจ้ะ ยายพากินส้มมะขามป้อมส้มมอ มื้อนี้แดดแดดพี่น้อง มากินส้มนำกันจ้า กับบักม่วงนะจ๊ะเนาะกับปลาแดกน้อยจ้ะปลาแดกโตๆเนี่ยละจ้ะ คุย ยายก็เฮ็ดน้ำพริกจ้ะ มาเด้อพี่น้อง สุขุสุขคนนะจ้ะเด้อมากินมะขามป้อมส้มมอนำยาย มาคุยปลาแดกตอน จ้ะ แซ่บๆ กินกล้วยก่อนวันที่สมัครบ่ <laughs> มื้อนี้บ่ได้ตำเมี่ยงกล้วยจ้ะมื้ออื่นเขาสิตำ เบิ่งกล้วยจ้ะแน่ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อที่มาเม่นให้ยาย มากินนำยายจ้ะพี่น้อง พี่น้องใหม่พี่น้องเก่ามาหมดทุกคนเด้อจ้ะเด้อ มาเนี่ย กับปลาแดกตอนจ้ะ สมักสมหม้อ นี่น้ำพริกใจข้าวคั่วหลายๆ กินทุกมื้อก็แซ่บทุกมื้อ มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง เข้ามาเบิ่งแล้วก็มากินนำยายแซ่บๆจ้ะ ยายกินได้ซุมื้อซุมื้อ ส้มหยังก็ได้จ้ะ กินได้ทุกมื้อเพราะว่ามันแซ่บ ลางเที่ยไปเบิ่งครัวพี่น้องเพิ่นดึกๆเนาะเห็นเพิ่นกินก็อยากก็มาเฮ็ดกินดึกๆคือกันจ้ะ <laughs> หมัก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 ส้มมอเนาะ ส้มมอกับตอนปลาแดกจ้ะ ถึงคัก ปลาแดกอะคำละโตโตละคำ ปลาขาวน้อยไหมจ้ะเอาเกล็ดมันออกเอาหัวมันออกเฮ็ดดีดีเฮ็ดเองเนาะจ้ะเนาะแซ่บๆ มันเป็นแนวแซ่บๆจ้ะ แซ่บเบิดทุกอย่างนะเนี่ย น้ำพริกแม่จ้ะแซ่บคักแซ่บแน่ ยายข้าจะกินบ่ได้เอิ้นพี่น้องดูได้จ้ะพี่น้องมากินนำยายโลด <laughs> ยายข้าหย่ำ แซ่บเบิดทุกอย่าง ลางคลิปยายกิน เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ เพิ่นคอมเมนต์ว่ายายคือบ่กิน ให้เห็นยามยายกินแหน่ยามยายหยำแหน่พะนะ ยายบ่มีฟันแหมจ้ะ ฟันยายบ่หลายยายฟันยายบ่หลายยายฟันมีน้อยน้อย <laughs> ของมักกิน <laughs> เอิ้นพี่เอิ้นน้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายพี่น้องใหม่พี่น้องเก่าที่เข้ามาชมยายคอมเมนต์ให้ยายจ้ะ เอิ้นช่างซัมมิ่งก่อนจ้ะเอิ้นช่างเล็บก่อนเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเอิ้นเอิ้นพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนล่ะจ้ะยายเอิ้นช่าง เล็บอั่นซัมมิ่งก่อนจ้ะ ร้านทำเล็บนะจ้ะเด้อร้านซัมมิ่งอะน้องอุ้มน้อง เอิ้น พี่ย่าพี่น้องแตงมากินนำยาย น้องอ้อม พี่พี่ไม้จ้ะมากินนำยายกระปุกปลาแดกมากินนำยาย ร้านเล็บจ้ะ ร้านเล็บกระปุกปลาแดกเพิ่นเบิ่งยายซุมื้อเพิ่นอยากพะนะยายเลยเอิ้นเพิ่นเนาะจ้ะนะเอิ้นพี่เอิ้นน้องเบิดซุผู้ซุคนล่ะจ้ะพี่น้องใหม่พี่น้องเก่ามากินนำยายจ้ะ แซ่บเบิดซุอย่าง จักยายสิกินหยังดี เมี่ยงกล้วยก็แซ่บจ้ะน่ะ คุยปลาแดก ปลาแดกตอนละโตตัวละตอนเบิ่งแหน่ พู้นน่ะ อุ้มมักคักเด้อนี่ อั่นช่างเล็บแหมจ้ะ ช่างเล็บก็มีแต่วัยรุ่นเด้อจ้ะเด้อพี่น้องผู้ใดได้มามาอุดรมาเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อซัมมิ่งกับอยู่กระปุกแนวสปา เฮ็ดเล็บจ้ะเฮ็ดเล็บสวยเล็บงามเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดได้เข้ามาอุดรก็มาอุดหนุนจ้ะมาบริการใช้บริการ บอกมาจากแม่มิลล่าลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์จ้ะ <laughs> ยายลดให้ โอ้ย แซ่บทุกคำบ่เซาง่ายเด้อจ้ะเนี่ย คลิปสิยาวเนาะจ้ะเนาะขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายเด้อจ้ะที่เข้ามาชมที่เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ร้านเล็บ ซัมมิ่งร้านเล็บกระปุกในสปาที่ชมยาย ขอบคุณหลายจ้ะคลิปนี้ขอจบนะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า